สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้เรื่องแกะหาย ลูกาบทที่ 15 ข้อ 1 ถึงข้อ
ลูกาบทที่ 15 อุปมาเรื่องแกะหาย
4
ในเวลานั้น บรรดาคนเก็บภาษี และพวกคนบาปเข้ามาใกล้ เพื่อจะฟังพระองค์ พวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ก็บ่นว่า คนนี้ต้อนรับคนบาปและกินด้วยกันกับเขา พระเยซูจึงตรัสอุปมาต่อไปนี้ให้พวกเขาฟังว่า ใครในพวกท่านที่มีแกะ100 ตัว และตัวหนึ่งหลงหายไป จะไม่ทิ้ง 99 ตัวนั้นไว้ที่กลางทุ่งหญ้า แล้วออกไปตามหาตัวที่หายไปนั้น จนกว่าจะพบหรือ และเมื่อพบแล้ว
ครับ
เขาจะยกขึ้นใส่บ่า แบกมาด้วยความชื่นชมยินดี
เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ให้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้ในการสอนเราวันนี้ด้วยกัน เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนครับ ก่อนอื่นขอบคุณพระเจ้านะครับ มีคุณหมูแดงแจ้งมานะครับ ว่าเมื่อวานหัวข้อผิดนะครับ แล้วก็มันแก้ไม่ได้แล้ว มันออกอากาศไปแล้วนะครับ งั้นวันนี้มาแก้ว่ามันเป็นพระคัมภีร์ลูกานะครับ ไม่ใช่ แมทธิวนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็เลยต่อเรื่องนี้เลยครับ แกะหายดีไหมครับนะครับ ลูกาต้นบทนะครับ 15 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะครับ วันนี้เราลองเอาว่าพระเจ้า ตรัสอะไรกับเราผ่านพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ครับ เอาแค่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ผมอยากให้เราดูอีกทีนะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 4 บอกงี้นะครับว่ามีใครนะครับ มันเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าเวลานั้นคนเก็บภาษีและคนบาปเข้ามาใกล้ เพื่อจะฟัง แล้วคนบาปเป็นคนฟาริสีคนธรรมจารย์ก็บ่นครับว่าพระเยซูนี่ต้อนรับคนบาปแล้วก็กินอยู่ด้วยกับเขานะครับ ก็คือว่าเขารู้สึกไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับพวกเก็บภาษีเลยแต่ว่าเขาต้องมาอยู่ในกลุ่มคนบาปทำไมพระเยซูถึงมากินดื่มกับคนบาปนะ พระเยซูทรงทราบครับใช่ไหมครับ พระเยซูทรงทราบพระองค์ก็เลยเล่าเรื่องอุปมานี้ให้เขาฟังครับ โอ้วันนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับถ้าเกิดสมมุติว่า เราคิดอะไรอยู่ในใจนะแล้วพระเยซูทราบพระเยซูก็เลยเล่าเรื่องอุปมาเราลองฟังเรื่องอุปมาเรื่องนี้ด้วยกันดีๆแบบที่พระเยซูรู้ในใจเรานะครับ พระองค์บอกว่า ใครในพวกคุณที่มีแกะ100 ตัวนะครับคิดถึงแกะคิดถึงสิ่งที่เรามีแล้วกันนะครับทุกอย่างอะไรก็ตามที่เรามีอยู่ จำนวนเยอะนะครับเป็น100 ตัว แล้วมีตัวหนึ่งหายไป จะไม่ทิ้ง99ตัวแล้วออกไปตามหาตัวที่หายจนกว่าจะพบหรือ คำถามครับ มีไหมครับใครในพวกคุณนะครับที่มีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ เยอะนะครับร้อยเป็นร้อยแต่มีอันเดียวหายไปคุณจะทิ้ง 99 แล้วไปหา1ไหมครับ ขอพระเจ้าช่วยแล้วครับวันนี้คำถามมาถึงเราครับผม พระเจ้ากำลังถามว่า มีใครในพวกคุณไหมครับ ที่มีอะไรสักอย่างหนึ่งครับ พระเจ้าต้องให้คุณเห็นสิ่งนั้นสำคัญมากครับ แล้วคุณจะทิ้งที่คุณมีอยู่แล้วออกไปตามหาสิ่งที่หายไปไหมครับ คิดว่าปกติแล้วไม่ต้องคิดเยอะนะครับจะตอบว่าไม่ครับ <laughs> จะพอใจกับ99ที่มีอยู่ครับแล้วก็จะไม่ไปหา1ครับ แต่ว่าวันนี้พระเจ้ากำลังถามเรา แบบที่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติครับ แล้วถ้าคุณอ่านเรื่องนี้ดีๆครับ แล้วก็ รูปภาพนี้ของคุณพระเจ้านะครับมีคนทำให้นะครับเขาบอกว่าคนใส่แว่นตาเป็นผมนะครับ <laughs> ดังนั้นโอเคแล้วก็นอกนั้นก็เป็นลูกแกะนะครับ พระเจ้ากำลัง ตรัสอะไรผ่านพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ครับลองลืมสิ่งที่คุณเรียนรู้มาทั้งหมดครับแล้วกลับมาคิดใหม่ครับวันนี้พระเจ้ากำลังพูดกับคุณอย่างนี้ครับ เอา ฟังกันดีๆนะครับ ในขณะที่ พวกเราอะครับ กำลังมานั่งฟังพระองค์อยู่แต่มีบางคน คิดว่าพระเจ้าทำไมพระองค์ถึงต้อนรับคนบาปแล้วกินอยู่กับเขา พระเยซูก็เลยเล่าเรื่องอุปมาให้เราฟังครับว่า มีใครในพวกเราไหมครับ ที่มีแกะ100ตัวและตัวหนึ่งหายไป และเรา จะทิ้ง99ตัวแล้วไปตามหาตัวที่หายจนกว่าจะพบ นี่เป็น เรื่องแปลกๆนะครับ มีอยู่99แล้วทิ้ง99มีอยู่100ครับ ทิ้ง99แล้วไปหาตัวเดียว จนกว่าจะพบ เอาละครับมันอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณวันนี้ก็ได้ครับ สำหรับผมนะครับผมรู้งานของผมดีครับ ผมเคยมีโอกาสรับใช้พระเจ้านะครับแล้วก็มีแกะ อยู่ไม่ถึง99แล้วนะครับก็มีหลายหลายสิบตัวเหมือนกันนะครับ แต่พระเจ้าก็ให้จากแกะเหล่านั้นมาตามหาแกะตัวเดียว วันนี้เราเจอแกะตัวเดียวหลายตัวแล้วนะครับ เจอไปทีละตัวทีละตัวนะครับ แล้วก็ นี่เป็นคำสั่งเฉพาะนะครับ บางทีคุณอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วคุณอาจจะ รู้สึกไม่เก็ต แบบนี้ครับแต่ว่าพระเจ้าอาจจะกำลังตรัสอะไรบางอย่างกับคุณก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับว่าบางทีเรื่องการ ออกไปตามหาไม่ใช่เรื่องของความ เรื่องของจำนวนไม่ใช่เรื่องของความคุ้มนะครับ แต่เป็นเรื่องของ พระเยซู บอกนะครับ พระองค์บอกว่ามีไหมครับ ใครก็ตาม ที่มี99และจะละ99นะมีอยู่100ครับและมีอันหนึ่งมันหายไป จะละ99ไว้แล้วไปตามหา1จนกว่าจะพบไหมครับ ถ้ามี เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระวจนะพระเจ้าในการสอนเราให้เราเข้าใจ บท บริบทที่พระองค์ตรัสกับเรา และให้เราทำสิ่งนั้นทันที เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้คุณ ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเรื่องแกะหายคุณต้องรู้ว่าคุณเป็นแกะที่พระเจ้าหาคุณนะครับ นั้น เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ